กฎหมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปอร์เช่บีเอ็มเมอร์เซเดสเบทุกอย่างจะต้องหยุดผลิตเครื่องยนต์สันดาปตามกฎหมายโลกนะครับใช่ที่เขาคุยกันไว้นะครับอีกไม่กี่ปีก็ต้องเป็นไฟฟ้าหมดนะครับไม่ว่าจะเฟอร์รารี่และโบกินี่ทุกอย่างตอนนี้ต้องพัฒนาเป็นไฟฟ้าหมดครับ,บ<า>ะอะไรนะครับรไฟฟ้าด้วย่าไม่มีคันแล้วยังครับยังไม่มีที่จอดพี่แอรไม่มีที่จอดแต่ว่าผมเป็นคนชอบรถเก่าๆชอบเป็น ชอบรถวินเทจอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบว่ายังอินกับกับ<ๆ>กับรถเก่าๆอยู่แล้ววันที่เราจะองลกเราจะเปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนสิอยากเปลี่ยนสิเพราะว่าอย่างอาวตารนี่ยก็ถือว่าเป็นท็อปสุดของรถไฟฟ้านะครับที่แบบมีนวัตรกรรมเหนือ <ๆ S 2> เหนือขั้นที่สุดใช่ในตอนนี้เราคนที่สะสมรถอยู่แล้ว ครับนี่พอมีรถแบบนี้ออกมาคุณสมบัติแบบนี้แบบมิซายแบบนี้ออกมาเราแบบยังไงบ้างคะเราอยากจะสอ้สองคัญซื้อสักสองคันมาจอดในบ้านยังครับยังยังยังเพราะว่าเออคือเราเป็นคนที่ไม่ได้ขับรถเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณลุงที่ขับให้ตลอดใช่ครับก็ก็เลยนั่งรถตู้ไปก่อนได้นั่งรถตู้ไปก่อนขอบคุพ่อหน่อยค่ะให้ครับก็ขอให้อวตารเนี่ยก็ มีลูกค้านะครับจริงๆป็ลูกค้าของเขาก็หนาแน่นอยู่แล้วด้วยเรื่องของเทคโนโลยีนะครับความทันสมัยความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าระบบบอกนวดอะไรเมื่อกี้นี้ฮูลิแพ้งอนชิลาไปนั่งเพลินเลยนะครับโดนดึงโดนกดโดนเหนี่ยวอยู่ในรถน,นะครับก็คือเรียว่ามันมันทันสมัยมากๆจริงๆ นะครับก็ก็ลองเลือกดูนะครับก็สําหรับคนที่ชอบเรื่องของกัดเจ็ตหรือว่านวัตกรรมก็อวตารผมว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งขอเรื่องพิจารณาบ้างนะคะผมว่าแล้วข่าวล่าสุดข่าวล่าสุดเลยยังไงเรื่องหัวใจกับน้ำม่นูดก็ตีกันอยู่ครับผมตีกันอย่ตีกันรงไหนตีกันแบบไหนคะตีกันแบบเคียกันได้หรือว่าเคี่ยงกันได้เคี่ยงกันได้แล้วท้าไมถึงแบบไปข้อความแบบนั้นเนี่ย พราะวาคนเข้าใจอ,อ๋อหมายถึงว่าในในด้อมผมใช่ไหมใช่ค่ะคือเวลาที่เราสมมติคนเรามันทะเลาะก,กันเนี่ยผมก็จะไม่ไม่มีการไลฟ์หรือว่าไม่มีโซเชียลเพราะว่าสภาพจิตใจไม่ได้เพราะฉะนั้นชาวด้อมเนี่ยเขาเห็นเราไลฟ์อยู่ตลอดชาวด้อมเกือบพันคนที่เขารักผมมากๆเนี่ยเขาจะเป็นวงแต่ผมก็ไม่อยากจะปิดบ,งบังพวกเขาผมก็จะบอกเขาว่าเออเฮ้ มันตีกันว่ะมันมน,น่าจะเลิกกันแหละอ่าไม่งั้นเขาต้องจะมาถามผมตลอดมันเกิดอะไรขึ้นทาไมไม่ไลฟ์ live? หรือไลฟ์แล้วทำไมไม่มีน้องอ่าต่อให้ตอนที่เราดีกันน้องไปโรงเรียนแล้วผมไลฟ์เขาก็ยังถามอยู่ดีเ,ออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของกลุ่มแฟนคลับของผมออผมก็เลยจะแบบอยากให้เขารู้แต่ผมไม่ได้มาถแถลงข่าวอะไรเออ็าจะบอกเขาว่าเออเราทะเลาะก,กันเราเราเลิกกันอยู่แล้ววันนี้ แต่ด,ด้วยความรักของผมกับเขาเนี่ยมันเป็นแบบทรงวัยรุ่นอะอ,อ่าไมนทรงวัยรุ่นมันก็มีรักเลิกเลิกธรรมดาแหละเออก็แต่ไม่ได้อยากให้ออกข่าวว่าแบบเลิกกันแล้วแล้วกลับมารีเทิร์นถึงขั้นแบบเฮ้ยมึงรอดูเทศกาลเพชรจ้าเลยนะเว้ยเดี๋ยวจะมาขายของหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แบบนั้นคือมันมันเป็นแบบมันเป็นแบบเรื่องปกติมากคนที่มันรักเลิกกลับมาดีกันกร้อกัน แบบเนี้ยแล้วสถานะตอนนี้ให้เรียกว่าอะไรคะตอนนี้เลิอกอยู่อตินใช่รอรอเขามาง้ออยู่คืออ้าวคาือรอให้เราจูบมาง้อใช่ใช่ใช่เอาเลยพี่เจ้าพี่วง,ง้อเงเหรอคะเอาไม่รู้เลิกกันแต่ผมเก่งกว่าอะไรไม่ได้ก็ใช่ผมเป็นคนที่แบบเรียกอะไรวะคือเราไม่ได้ทะเลาะกันอ่ะมันไม่ได้ทะเลาะกันมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบางเรื่องที่มันเล็กแต่เรา เราไม่เราไม่ชอบและเราก็ไม่ชอบบังคับอะไรทั้งสิ้นอ่าใช่ตอนนี้ใชยใช่เพราะว่ารอน้องมานง้อใช่ด้านแบบเขาพเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ผิดหรอกะเราก็เลยต้องให้น้องมาหอแน่นอนคือคือผมก็อยากจะพูดนกันนะว่าแบบวันก่อนเนี่ยคุยกับหลานชายกูผาซึ่งเขาเป็นแบบติวเตอร์หรือว่าเขาเป็นแบบเด็กเด็กฉลาดอ่ะเขาเ็้ามาถามผมว่ากูครับเขาเรียกผมว่าอากู หูครับเวลาที่มันมีปัญหาตลอดเนี่ยทำไมหูมไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยผมก็ได้แต่สอนหลานว่าแบบเราเป็นผู้ชายเว้ยมึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิน้นต่อให้มึงไม่ผิดมึงก็ไม่ต้องพูดเราเป็นสุภาพบุรุษเราไม่ต้องพูดแรงนั้นปล่อยให้ปล่อยให้คนมันคิดไปใช่แล้วว่าวันเนี้ยมันก็มีพ่อความในด้อมชึบๆเข้ามาเข้ามาเข้ามา ก็มีหนึ่งหนึ่งอันที่แบบว่ามันทัดใจผมว่าเวลามันเหตุการณ์ที่มันต้องทะเลาะกันนี่ยทไมทุกคนต้องสรุปว่าปัญหามันมาจากผู้ชายวะในเมื่อทุกวันนี้โลกอ่ะชายหญิงมันเท่าเทียมทําไมปัญหามันต้องเป็นกูวะที่กูเป็นคนก่อกูอาจจะไม่ได้ก่อก็ได้แต่พวกมันสูญกันไปแล้วอ่า แต่ว่ามันเป็นปญหาเล็กๆในครอบครัวก็ได้ใช่แค่นั้นแล้วเห็นแล้วถ้าร้องไม่มางอหรอคะไม่มางอก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่งอไหมไม่งอครับใช่ครับแล้วถ้าไม่งอแล้วใช่ผมใช่ก็คือตอนนี้คือเลิกกันอยู่ถ้าราก็เาไม่มางที่เพชราก็คือเลิกกันเลยจริงๆไม่ครับตอนนี้ก็เลิกกันอยู่เรานี้เอานี้เลิกข่าวรอนไหมไม่ก็คือคนเรามันโตแล้ววะเนาะ มันก็มันก็ทุกอย่างมันมันทำผิดพลาดกันได้มันทําให้ถูกใจกันได้ใช่ถ้ารักกันจริงก็ต้องให้ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วเราถามใจอาจารย์ที่ว่าน้องจะงอเหรือหมงอสิผมงออยู่เขาหน้ารักเขาผมรักเขาเขารักผมเขาง้ออยู่แล้วทำไมเราบอกว่ารักกันให้อภัยกันได้แล้วทำไมเราไม่ไปง้อ เราไม่ได้ทาอะไรนี่นายออผมไม่ใช้คานี้แล้วกันว่าใครเป็นคนผูกคนนั้นเราเป็นคนแก้สิใช่ผมไม่รู้จะไปแก้อะไรร้อ,อยยังไงคะตอนนี้นิกจูนร้อยยังไงกันนี้ ก็ทักทายมาเออผมแต่ก็แปลกแต่ก็แปลกนะเด็กจีนซีแม่งงอไม่เป็นหรือเปล่าพี่เขาทักว่าไงเขาทักยังไงคะก็ทักเหมือนเดิมเหมือนเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรเหมือนเหมือนไม่ได้มีการอะไรเกิดขึ้นใช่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 แล้วเราไม่ใจอออดเห็นข้อความว่าเราไม่แบบผู้จัดแล้วไม่เรางงว่าเขาสรุปไม่ได้กดเราสรุปเราไม่ได้กดเรอวะก็ทักมาติดการออดหรือเ่าคืองอแล้วสำหรับทักมาอ้อนอย่างนี้หรือเปล่า เมมือนนประาณใช่ใช่มันคุยเรื่องมันคืนเหมือนเดิมเพราะอะไรงงอ่ะแล้วเราเลิกกันยังไงวะเนี่ยเรายังคุยกันอยู่เหมือนเดิมเนี้ยเออแล้วเราก็ตอบเขาเหมือนเดิมใช่งไหมตอบเหมือนเดิมตอบเหมือนเดิมเราแสดงว่าดีกันแล้วนี่ไม่คือเราไม่ได้โกรธกันเลยและไม่ได้ทะเลาะด้วยแต่มันแค่มีบางเรื่องที่ที่เราไม่ชอบแค่นั้นเลยนี่เราก็เลิกกันแบบเจนซีเหรอ ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เราพบกันแรกๆอ่ะน้องก็ให้สัมภาษณ์ในไลฟ์ว่าไม่ต้องไปดูหัวหนูนะคะถ้าเกิดเลิกกันหนูก็ก็เลิกค่ะเพราะหนูยังเด็กอ่าอกอผมเข้าใจแล้วว่ามันมันเป็นประมาณนี้อ่าใช่คือพี่ไปตัมงการคำขอโทษอย่างนี้หรอคะหรือว่าอย่างนีผมไม่ได้ต้องการขอโทษแต่ว่า โ้องการให้มันงอมากกว่าไม่เคยหรอไม่เคยงอนแฟนหรืออะไรหรอแต่บางเอิญมันไปออกข่าวอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้มาจากปากผมไงว่าเลิกกันไปแล้วตัดความสัมพันธ์อะไรไม่รู้ผมไม่รู้ก็มีความล่อปล่อนความสัมพันธ์เงเราก็เลยเข้นใจว่าแยกไปเติบโตอะไรประมาณนั้นน่าเขาคาดหวังว่ายังไง เออเขาพลาดหัวไปอ่ะทางบอกขึ้นพวกหนูหน่อยตอนนี้รองมอก็คือยังเลิกถุงเท้าจรตอนนี้เลิกอยู่คูแต่ว่าแต่ว่าถ้างอดีๆก็อภัยได้เราต้องรอยังไงนิ่ม่ะฝันฝันมาเร็วหรือว่าเราจะบอกเขาตรงๆอ่ะว่ารอพี่หน่อยไม่บอกไปแล้วด้วยบอกไปแล้วด้วยแล้วก็ตอบว่าไงงอสิงอสิกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกูต้องไปบอกเขาด้วยว่างอ แม้เออง้อสิวะเอออย่างนี้เลยเราเราเราว่าอะไรครับพ,พี่เราก็ไ, <พอ S 2> ไม่ได้ใจร้ายใจดำอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีอ,อ่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจกันที่แบบไม่วัยรุ่นนะ่ะเออวัยรุ่นนะ่ะมึงก็ทะเลาะกันทุกวันอยู่แล้วอ่าเออ,เอ,อแล้วเราต้องเราอยากแล้วถ้างั้นเราตัดใจบอกเขาตรงๆเลยไหมว่าอันไหนที่เราไม่โอเคเขาจะได้ปรับใช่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 แล้วบอกเขางๆไปเลยใช่เขาก็รู้แหละแต่สิ่งที่งงมากคือ ไปพูดกับน,นิวเคียจ้าโอ้ย,อยนิวเคียนี่แบบพอ่อมันงานเข้าแล้วมันการเข้าหนูแล้วเนี่ยออเออก็คือวันคันค่ะเนปจูนอ่ะเขาแบบอากาศมันหนาวนะบ้านเราเพิ่งหนาวหนาวสามวันเขาบอกเออวันนี้เรามาปิ้งหมูกระทะกันไหมอ่าโอเคเขาก็ชวนเพื่อเขามาผมก็ชวนเพื่อผมมาแล้วก็เนปจูนก็จัดโต๊ะเซตอัพทุกอย่างเลย เสร็จแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยไทยก้าเขาก็อยากเล่นกับเนปจูนเขาอยากเตะบ,บอลกับเนปจูนแต่วันนั้นอนะพี่เลี้ยงไม่อยู่เพราะฉะนั้นแม่เขาจึงต้องแม่เขาเนี่ยจึงต้องพาลูกเขามาเล่นอ่าเพราะอ,อากาศดีพอมาปับ๊บเขาก็ไปเตะบ,บอลกับเนปจูนค่ะไอ้น้องนิวเนี่ยก็มานั่งคุยกับเพื่อนพี่เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานค่ะ แล้วมันก็มันก็เป็นแบบนี้มันก็เลยทําให้มีคนแล้วผมก็ไลฟ์อยู่ตอนนั้นคนจับประเด็นเนี่ยผมไลฟ์อยู่3ชั่วโมงตอนนั้นคนก็มองว่าเพราะน้องนิวมาหรือเปล่าแต่จริงมันไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าเขาเจอกันตลอดเขาเจอกันตลอดว่าใครแนิวนิวอ่ะโดนโยงว่าเป็นเอสจะยังไงมาเป็นเขาบอกว่าอยาให้แฟนเก่าประกาศโสดปุเราก็โสดเลย จังหวะจังหวะไม่แม่จริงจริงว่าหรือว่าจะเป็นดีได้ยังไงล่ะมันเป็นพี่เป็นน้องกันไปตั้งสี่ปีแล้วมันมันมันเอินไม่ได้แล้วเออเพราะว่าแฟนเก่าของนิวเนี่ยเวลาที่เขามีแฟนเนี่ยผมก็นั่งกินข้าวเดินช้อปปิ้งประหนึ่งเป็นน้องผมมากเออเขารักใครเราก็ยินดีเออนิวก็เหมือนกัน เออมันไม่ได้เกี่ยวว่าแบบในชาวเน็ตที่แบบไม่มีใครทนได้หรอกไม่มีใครทนได้หรอกอมันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในสถานการณ์แบบผมอ่ะคุณจะรู้ว่ามันเป็นพี่เป็นน้องกัน,นจริงๆเออแต่ที่คนที่แบบเออเป็น่านไปเก่าโูหรอือเปล่าโดนที่น่าที่อ,อยากเคลียร์เรืงยังไง ทอดเปียกไปหมดแล้วติดไม่ได้อยู่แล้วใช่แล้วใช่แล้วชาวเน็ตก็ไปพิมพ์จนแบบงานมันก็ไปงอกที่น้องนิวอีกใช่แต่ว่าน้องเนปก็ออกมาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่นิวใช่เพราะเขาก็เป็นเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องที่แบบเอ็นดูซึ่งกันและกันแสดงว่าทานิวเคลียร์แล้วก็นิทจูนเขาไม่มีปัญหาเลยเขาเข้าใจกันมาก ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างเนี่ยอีกคำหนึ่งที่ผมเห็นนี่เนีนเน่ย <c oughs> <ๆ>ก็คือบอกว่าดีแล้วแหละเลิกกันไปอะ่ะไม่ต้องไปช่วยเขาเลี้ยงลูกหรอกลำบากโทษน้ำมึง <c oughs> บ้านกูมีพี่เลี้ยงสี่คนเ <c oughs> ช้ากูก็ตื่นมาส่งลูก <c oughs> นิวก็ไปรับลูกเ <c oughs> นปจูนแค่มันเล่นท้กับข <c oughs> ้าวผมก็ทำเขาไม่ได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับผมคุณต้องแยกตรงนี้ก่อ <c oughs> น นะครับเราไม่มีทางพาแฟนเรามาเป็นพี่เลี้ยงลูกเรานะครับนะครับมันมีแต่เล่นกันเป็นพี่น้องกันแค่น<ม><ม>ั้นพี่ประเด็นไหนพี่ชาวเน็ตคนนู้าที่อาจารย์ถือว่าอยากเลียร์มากเลยประเด็นเนี้ยมีเรื่องอะไรคะจบมาเลยนะเฮ้ยผมอ่านแล้วผมโมโหมากมแม่งเมาเลยด้วยโอเคแม่งมี คอมเมนต์บางอันบอกีโยด้วยอะเลิกกันดีแล้วคือผมจะบอกเลยนะคนที่พิมพ์แบบนั้นนะ่ะมันเป็นอะไรที่เลิกเถอะคุณเป็นทัศนคติที่เป็นมันเป็นแบบพ็อกซิกอ,ะอ่ะอคุณเข้าใจไหมคือแบบคนเลิกกันหรือคนทำธุรกิจล้มคนดีอะเขาจะให้กำลังใจเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะสู้นะ แถ้าสมควรแล้วมันจะบอกนะสมควรแล้วเมืลอกันเถอะไปของไทยไปกี่ข้ออะไรเนี่ยโอเคคอมเมนต์มันบ well, ่งบอกถึงพัศนากติของจิตใจนะว่าจิตใจโอดร้ายแค่ไหนนะครับถ้าเกิด ในครอบครัวคุณเกิดเสียชีวิตแล้วคุณก็บอกว่าสมควรแล้วเนี่ยเห็นไหมมึงก็คือคนชั่วดีๆนั่นแหละเพราะนั้นผเนี่ยจะบอกเลยว่ามันควรจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบอาจจะไม่ต้องให้กำลังใจก็ได้ถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรก็ไม่ต้องมาพิมพ์นะครับและอีกอย่างด้วยชอบบอกว่าไอ้ข่าวเลิกเล้กเลิกเนี่ยแม่งไร้สาระมึงเลิกออกมาลงก็ทีจริงผมก็ไม่ได้อยากจะไม่สัมภาษณ์นะครับผมอยากให้ไปคอนเซนเทรตกับ ตรงาน้ำท่วมนะครับซึ่งวันนี้ท่าตัวผมทั้งหมดเนี่ยจะบริจาคให้น้ำท่วมนะครับที่หาดใหญ่นะครับอันนี้มาตั้งใจไว้แล้วรู้อยู่แล้วว่าจะโดนสัมภาษณ์และจะมีชาวเน็ตว่าผุช่วยหาข่าวสร้างสรรค์มาหน่อยครับข่าวที่ไม่สร้างสรรค์ถ้าไม่ชอบก็ปัดทิ้งไปนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวค่าตัวทั้งหมดผมบริจาคให้ให้หาดใหญ่นะครับฟองเอาฟองเอาผ้าตีหายมาช่วยน้ำท่วมไหมคะไม่ต้องฟองหรอกไม่เป็นไรสงสาร มีกมีกมีกอ๋อโอเคข้อความบอกเลิกรดีแล้วสงสารน้องสงสารเยียอะไรก่อนคือทุกคนน่ะเข้าใจว่าผมเป็นคาสโนว่าผมเคยพูดในไลฟ์ไปแล้วนะครับคิดว่าผมเป็นคาสโนว่าแต่ผมไม่เคยมีข่าวว่านอกใจแฟน หรือมีชู้แต่ใดเลยนะครับผมเป็นคนแค่ชอบเที่ยวชอบใช้ชีวิตเวลาที่ผมโสดผมก็ใช้ชีวิตของผมนะครับแต่เวลาที่ผมมีใครสักคนผมดูแลก็ด้วยชีวิตผมเหมือนกันนะครับคุ่จะมาสงสารนี่อะไรกอดนะครับผมดูแลทุกคนอย่างดีนะครับแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเวลาโสดผมก็เต็มที่แค่นั้น ผมเวลาสัมภาษณ์เวลาเมาแล้วมันดูเดือดเหลือเกินอ่ามีนะมีไงโจทย์มีไงนี่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันคอมเมนต์มันเยอะผมอ่านแล้วแบบมันขึ้นอ่ะคุณพ่าต้องจดโพยมาเลยหรอพี่จ้าอะไรนะต้องจดโพยมานี่แสดงว่าเราแพ้ใจมากใช่แบบอ่านคอมเมนต์แล้วผมไม่เข้าใจกับสัมภาษ์สักระมนุษย์อะไรวะเขียนอะไรเนี่ยเออน่าจะหมดแล้วแหละ จะบอกว่าแก่กันเกินไปความรักมันอา,อายุเจเนอเรชั่นมันต่างกันอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกนะครับไม่ได้เกี่ยว,วมันเหมือนคนชอบฟังเพลงใหม่ชอบฟังเพลงเก่าใช<อ>่มันจะเป็นคนเก่าแต่จะไม่แก่ด้วยเออคนที่อายุน้อยกว่าผมอาจจะแก่กว่าผมก็ได้เอ,เอมันอยู่ที่ดูแลตัวเองนะครับแดงว่ารักต่างวัยไม่มีปัญหาใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่มันมันอยู่ที่ว่าเราจัดก,การกับมันได้ไหมอ่า เราต้องเข้าใจว่าเ네นเจอร์ของแฟนเราเขาเด็กเราต้องเข้าใจนะเวลาที่เขาไม่เข้าใจอะไรเราต้องสอนหรืออธิบายไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยทำไมหนูไม่เข้าใจเพราะว่าเด็กเจนซีเป็นเจนที่กำลังจะเจอโลกแต่เด็กเจนเอ็กซ์ย่างผมไอ้แก่เจนเอ็กซ์ย่างผมมันคือเจอมานหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องยินดีทุกอย่างที่น้องกำลังจะเจอ ไม่ต้องไปสอนอะไรเยอะให้เขาได้เจอเป็นประสบการณ์ใช่มันอยู่ที่ว่าพบกันแล้วทำแบบนี้ได้ไหมหรือว่าพี่เจ้าต้องทำด้วเองรวงมไหจะได้แบบเอ้ย เราเลิกกันไม่เจอกันเลิกกี่วันแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สามเราพี่วิดีโอคอลไหมไม่ไม่คิดถึงไหมคะเขาเขาเขามีทักมาบอกให้วิดีโอคอลเราก็ต้องใจแข็งไม่เขาอยากคุยไหมทุกวันคิดเด้อไหมใช่ค่ะคิดถึงไหมคะคิดถึงแน่นอนอยู่แล้วถูกคนอยู่ด้วยกันมาเจอกันมาตั้งแปดเดือนใช่แล้วต้องหน่อยยังไงเผื่อเขาไม่รู้บอกเราหน่อยเออบอกเขาหน่อยสิเขาแบบเด็กไม่ใช่แค่หมองช่วยแนะนำเขาหน่อยได้ไหม พี่ก็คุยพี่ก็มองอเหมือนกันจะแบบอ่ารู้ใจพี่กรจจ้าไงคนอื่นบอกอาจจะไม่รู้ใจเหมือนตัวเองบอกต้องมาแบบนี้นะทําอย่างนี้นะน้องได้เนี่ยแหละคนงอนอยู่จะให้ไปบอกได้ยังไงว่าหนูต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ไหมแล้วพี่รอาที่จะสดไว้กี่วันไม่เลยผมอ่ะก็คืออยู่ที่ว่าง้อไหมอ่าถ้าง้อแปลว่าแคร์กันแปลว่าอยากจะไปกันต่อ เอางี้อะไรที่พี่วิจารเรียกว่านี่คือการงอเดี๋ยวน้องยังไม่แน่ใจไงว่านี่เรียกว่างอหรือเปล่าสมมุติว่าผู้ชายแล้วกันผู้ชายงอผู้หญิงมีอะไรบ้างซื้อดอกไม้ซื้อดอกไม้ไปกินข้าวถูกต้องทักหาไงไปหาทักหาทักหาไม่พอนองไปหาเพราะเวลาที่เราไปงอเขางอเขาอะมันแค่พิมพ์มันง่ายเกินหรือเปล่ามากกว่านะ ไม่รู้ผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่เคยรอใครมาง้อเหมือนกันเพราะว่าปกติผมเป็นคนง้อไปหน้าบ้านอ๋อนี่ไงน้องได้ช่วยเยอะแล้วถ้าเขาไม่ง้อเราเปลี่ยนไปหน้าบ้านยืนตากฝนเออดีกีตาร์ดีกีตาร์ร้องเพลงผมก็จะผมก็จะเปิดเจ๊กเเเจจกหรอคิดถึงเพลงของเจ๊จสตลิง ใะไร,รู้ว่านี้เป็น,นที่อ,อละแงหอ่าะตั้งแต่คบ,บกันอนแต่กันใช่ใ,ชใชคือจริงๆอ่ะคนเป็นแฟนกันอ่ะมันก็มีตีกันรเรื่องโน้นเรื่องนี้เป็นปกติทั้แหละใช่แต่กับแล็กจูจแล้วก็ยังมีโอกาสที่ดีกันอยู่มีได้เขาง้อดีๆใช่ <laughs> คนเราต้องคนเราต้องให้อภัย <c oughs> สสเสมอใช่แล้วก็เรื่องที่ทะเลาะกันมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ใช่ะรองอนะใช่ถ้าเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่อะงอไม่หายถูกไหมแต่มันมันเรื่องมันเล็กมากแล้วก็ไม่ต้องไปตีความอีกนะครับว่าทําอะไรวะเขาไม่ได้ทําอะไรอาจจะผิดที่ผมเองก็ได้นะอาจจะผิดที่ผมเองก็ได้เขาอาจจะไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ทําอะไรเลยก็ได้